แน่นอนว่า EP นี้นนท์จะพาทุกคนไปล่าแสงเหนือกันที่มูลมันครับ แล้วทุกคนดูทาง ลากกระเป๋าครับ โอ้โห ดุเดือดมาก <laughs> เมืองมูมันยามค่ำคืน พี่ก็บอกว่าให้สวดมนต์ให้สวดมนต์แล้วฟ้าจะเปิด จริงไหมเนี่ย สูตรไหนวะ สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นนท์อยู่ที่สนามบินฮูกูโวเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ เราเตรียมที่จะ บินตรงสู่เมืองมูลมันโดยสายการบินแอโรฟลอตนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ระยะทางประมาณ 1,400 กิโลเมตรครับ แน่นอนว่า EP นี้นนท์จะพาทุกคนไปล่าแสงเหนือกันที่มูลมันครับ ไกด์ท้องถิ่นบอกว่าการจะเจอแสงเหนือก็ต้องใช้ดวงขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยว่า ฟ้าจะเปิดขนาดไหน เรามาลุ้นกันว่า EP นี้เราจะเจอแสงเหนือกันไหมครับ ว่าแล้วก็ไปกันเลย
Pass. We wish you a nice flight.
นี่ครับเรา บินเกต 5 เตรียมที่จะออกเดินทางแล้ว เวลาท้องถิ่นตอนนี้ประมาณ 5 โมงเกือบครึ่งครับ ก็คือ 5 โมงเย็น ถ้าเป็นที่ประเทศไทยก็3 ทุ่มกว่าๆ เตรียมขึ้นเครื่องกันแล้วจ้า นี่ครับ เราอยู่งวงช้างตอนนี้ กำลังจะเดินขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องแล้วนะครับทุกคน เตรียมที่จะเดินทางมุ่งหน้าสู่มูลมัน เป็น เมืองที่อยู่ทางตอนเหนือ สุดขั้วโลกเหนือเลยไหม น่าจะสุดขั้วโลกเหนือเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับมหาสมุทรอาร์กติกนะครับ มันจะน่าจะมีความหนาวน่าดู เราจะมาดูกันว่ามันจะหนาวขนาดไหน ตื่นเต้นนะเนี่ย ขอให้เจอแสงเหนือ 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 เพียง ถึงแล้วครับทุกคนสนามบิน ในเมืองมูมัน สนามบินไม่ใหญ่มากครับทุกคน ทางเข้าก็จะ ดูแคบๆหน่อย มาถึง เวลาท้องถิ่นประมาณ เกือบ2 ทุ่ม นี่มันเป็น น่าจะเป็นสนามบิน เล็กๆในตัวจังหวัดเหมือนบ้านเราอะนะ เหมือนน่าน เหมือน ตากอะไรอย่างนี้เนาะ เล็กๆเอง นี่ เข้ามาก็เจอจุด รอกระเป๋าเลย แสดงว่าสนามบินไม่ใหญ่มาก รู้สึกว่าสนามบินที่นี่จะกระทัดรัดมากนะครับ <laughs> ก็คือลงเครื่องมา รับกระเป๋าแล้วออกจากสนามบินเลย นี่ ออกแล้วแป๊บเดียว ข้างนอกชื้นมาก เพราะว่าหิมะมันละลาย แล้วทุกคนดูทาง ลากกระเป๋าครับ โอ้โห ดุเดือดมาก <laughs> มันเป็นหิมะ ทั้งหมดเลย นี่หิมะที่ละลายแล้ว โอ้ ทุลักทุเลมาก โอ้โห มีน้อง ฝรั่งสองคน หยอกกัน นี่อีปลาหิมะอะไรกันแล้ว <laughs> เป็นสนามบินที่เล็ก และต้องใช้ความสามารถพิเศษในการลากกระเป๋า เพราะว่าดูพื้นครับ หิมะปนโคลน ขึ้นรถมาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเตรียมที่จะเดินทางเข้าที่พักกันครับ ถึงที่พักแล้วจ้า บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะลมแรง เนื่องจากก่อนที่เราจะมาถึงฝนมันตกครับทุกคน นี่เปียก เราถึงห้องพักแล้วนะครับทุกคน นี่วิวเมือง มูมัน สวยงามมากตามท้องเรื่อง ของเข้าห้องก่อน มีมาม่าติดไปด้วยไม่อดตายแน่นอน เราถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเพราะว่าแผนแรกทางไกด์ท้องถิ่นบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางมาถึงมูมันแล้วได้สัญญาณว่ามีแสงเหนือเขาก็จะพาเราไปดูเลยแต่ว่าพอมาถึงสนามบินแล้วฝนตกครับทุกคนฟ้ามันก็เลยครึ้มเขาก็เลยพาเข้าโรงแรมเพื่อเช็คอินก่อน ตอนนี้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่เตรียมของขึ้นมาไว้ห้อง เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแล้วก็เดี๋ยวประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง ทางไกด์เขาจะพาไปล่าแสงเหนือ ก็ลุ้นนะครับว่ามันจะ มีให้เห็นหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เรายังเหลืออีกวันหนึ่ง ขอให้เจอสาธุเพียง เรามาถึงจุดแรกที่จะ ร่วมสังเกตการณ์แล้วนะครับว่าแสงเหนือจะโผล่ขึ้นให้เราเห็นไหม ออโรราราชินีแห่ง เมืองหิมะแห่งขั้วโลกเหนือ นี่ครับมากับเพื่อนๆร่วมทริปหลายคน จะเจอไหมนะ พื้นนี่ลื่นนะครับเป็นแบบหิมะปน น้ำแข็งมันเป็นหิมะที่เป็นน้ำแข็งแล้ว ข่าวร้ายครับทุกคน พี่ไกด์บอกว่าวันนี้ มันฟ้าไม่เปิดนะครับฟ้ามี เมฆ ส่งผลให้ ไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเขากำลังปรึกษากันอยู่ว่า จะยังไงต่อ วันนี้โชคไม่ค่อยดีครับเนื่องจาก ลงเครื่องที่มูมันแล้วก็มีฝนตกลงมาก่อนครับ ทำให้ฟ้ามันครึ้ม นี่ครับ ส่วนที่เป็นขอบๆนี่ไม่ใช่แสงเหนือนะครับแสงจาก เมือง <laughs> แสงจากเมืองมูมัน นี่ ทางไกด์รัสเซียแล้วก็ช่างภาพเขาก็ น่าจะคุยอะไรกันสักอย่าง นี่ครับทุกคน พื้นนี่เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับไม่ใช่หิมะ แล้วลื่นมาก นี่ครับ วันนี้น่าจะพลาดโอกาสแล้วแหละ เพราะว่าฟ้าไม่เปิดเลย มาดูจากเมืองมูมัน ตรงนู้นครับไกลๆนู่น จะเห็นว่าแสงไฟมันส่องขึ้นมา กระทบกับเมฆนะครับทำให้เป็นแสง ส่วนทางนี้ครับ ถ้าบอกว่า ตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งขั้วโลกเหนือ ถ้าเกิดว่า แสงเหนือจะ โผล่ให้เห็นก็จะเห็นฝั่งนี้ครับ แต่วันนี้ฟ้าไม่เปิด นี่ก็เป็นลานกว้าง ที่แบบ ทุกคน มันเป็นจุด ชมแสงเหนือ ไม่แน่ใจว่า มีหลายจุดหรือเปล่า แต่ว่าพี่ไกด์พามาดูจุดนี้จุดแรก โอ้ย อากาศก็หนาวครับ แสงเหนือก็ไม่เห็น เนื่องจากวันนี้ฟ้าปิดทุกคน พี่ไกด์บอกว่า มันสภาพอากาศไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ตั้งแต่ลงเครื่องมาฝนก็ตกแล้วครับ ปัญหาก็คือฝนตกทำให้ฟ้ามันครึ้มครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ มีเวลาอยู่ที่มูมันประมาณ 2 วันครับ ที่เราจะ มาล่าแสงเหนือกันนะครับ วันแรกก็ยอมรับว่าน่าจะแห้วแล้วล่ะครับ เพราะว่าดูฟ้า ปิดหมดเลยครับ ส่วนที่เห็นแสงที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่แสงเหนือนะครับ เป็นแสงไฟจาก ในเมือง เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกสัก พักหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าฟ้ามันเปิดกว่านี้ก็น่าจะมีลุ้น แต่ถ้าเกิดว่าฟ้าไม่เปิดก็น่าจะต้อง กลับที่พักไปพักผ่อนกันก่อน <laughs> พี่ก็บอกว่าให้สวดมนต์แล้วฟ้าจะเปิด
ใช่
จริงไหมเนี่ย สูตรไหนวะ
เปิดเลย คนไทยอ่ะ ลองเป็นลูกพ่ออะไรดีภาษาอังกฤษ
จริงเหรอ มันต้องสวดเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหม พระเจ้าอลิซาเบธ
Holy God
ไม่ใช่
Holy God
โอ้ย อากาศก็จะหนาว
อันนี้คือรอ
นู่นครับ ฮะ
ดูออโรราหรือว่าบุญบั้งไฟคะ
ดอก มาบุญบั้งไฟเดือน6ครับ <laughs> อีกสักนิดนึงก็ขึ้นสู่ยอดภูเขาอะไรพูดไปเรื่อยเนี่ย <laughs> สภาพไม่ได้เนาะ พี่ไกด์ก็บอกว่าสภาพอากาศมันปิดครับฟ้ามันปิดวันนี้ เพราะว่าลงเครื่องมาก็ได้รับข่าวสารว่าฝนมันตก
โอ้โห
<laughs> คนนำสวดเร็วๆ เมื่อกี้สอบถามพี่ไกด์มาแล้วนะครับ เขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มาบ่อยมาก มา 4-5 วันเลย แต่ว่าอาทิตย์นี้ฝนมันตก รับทริปเลย รับทัวร์เลย เราก็เลยพลาดวันแรก นี่ เพื่อนร่วมทริปของเราก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะ เกิดขึ้นไหม ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ออโรรา ราชินีแห่งขั้วโลกเหนือ
ต้องรออีกหน่อยนึงอ่ะสักตี 2อ่ะ
ฮะ
เราต้องมีความหวังขึ้นไปนอนบนรถก่อน
แอบมีข่าวดีครับทุกคน ที่ตากล้องเขา จับสัญญาณได้ นิดหนึ่งนะครับ ดูนู่นไกลๆนู่น แต่ว่าก็คือ ตากล้องเขาใช้กล้องใหญ่ถ่าย เห็นบางๆนะครับ นี่ พี่ช่างภาพมืออาชีพก็ถ่ายไว้ได้ เป็นเมฆหรือเปล่า <laughs> ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นิดนึงครับทุกคน พี่ไกด์ท้องถิ่นเขาบอกนะครับว่าคือแสงเหนือตอนนี้ปกคลุมเราอยู่ แต่ก็คือมีเมฆอีกชั้นหนึ่งอ่ะที่มาบดบังสายตาทำให้ ไม่สามารถเห็นด้วยตาเนื้อได้ แต่ พี่ที่เขาเป็นมือกล้องนะครับ เขาถ่ายรูปติดไว้เล็กๆ มันเป็นแสงแบบเล็กๆนะครับ เพราะว่าวันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดี แต่ก็รู้สึกว่ามัน เราได้กลิ่นอายแล้วแหละว่ามันจะเกิดขึ้นนะเนาะ แต่ว่าก็วันพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาล่าแสงเหนือกัน แล้วก็ลุ้นกันว่าขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีของเราครับ เมืองมูมันยามค่ำคืน จัดโซนน่าจะเป็นเมืองที่อยู่บนภูเขานะครับ แล้วก็ถนนนี่จะเป็นถนนเส้นหลักของเขา
เทียบสองเมืองนี้มูมันกับสตาลินกราดนะครับนะ
ท่าเรือ มูมัน
9%นะครับนะ ของมูมันอัตรานี้นะครับประมาณ 90%นะครับมาที่ ทุก
อาคารที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่อาคารเก่า100
ทหารชนิด
ปีนะครับเป็นอาคารที่เพิ่งสร้าง
ก็ต้องโดน
70 ปี เนื่องจาก
มาทำงานที่นี่อีกครั้งนะครับนะคือในสงครามเนี่ยเขาทำอะไรทุกอย่างเพื่อทำร้ายเมืองนี้นะครับนะแต่หลังสงครามเนี่ยเขามาต้องมาซ่อม
อาคารเก่าๆ โดนสงครามโลกครั้งที่ 2
ต้องเข้าร่วมในงานการก่อสร้างนะครับในใช้เวลาประมาณ 10 ปีนะครับนะ
เนี่ยครับ
รัฐบาลโซเวียตก็ไม่ปล่อยให้กลับบ้านก่อนเนี่ยคุณทำอะไรไม่ดีนะครับนะก็ต้องทำให้มันดีขึ้นนะครับนะปรับเลยเปลี่ยนเลยนะ
ลาบ้านช่อง ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ตึกเก่ามากนะครับ เป็นตึก แค่ประมาณสัก 70-80 ปีให้หลังนี่เอง
ให้มันเหมือนเดิมนะครับนะ
เพราะว่าตึกเก่าๆเมืองเก่าๆที่
ก็ดูว่า ตึกอะไรต่างๆนะครับ
อยู่ใน
เพราะมันสร้างหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอายุก็ประมาณ 75 77 ปีประมาณนั้น
มูมันเนี่ยโดน ผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ทำลายล้าง
จากใจกลางเมืองเราก็จะวิ่งไปนอกเมืองนะครับนะประมาณ
เกือบหมดสิ้นครับ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ
ถ้าตอนกลางคืนฟ้าเป็นแบบนี้น่าจะแห้วแสงเหนือครับดูหมอก เมฆปกคลุม ทั่วฟ้าเลยทุกคน ถ้าตอนกลางคืนฟ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ก็น่าจะ ไม่ได้เห็นแล้วละครับแสงเหนือที่รัสเซีย ที่กินข้าวของเราคืนนี้ครับ และนี่คือท้องฟ้าที่เราจะดูแสงเหนือกัน มีความคาดหวังแบบ น้อยมาก ความหวังริบหรี่ Hello Hello bye bye <laughs> น้องๆนักศึกษาน้องๆนักเรียนมาน่าจะมาทัศนศึกษากัน น่ารักครับ ทุกคนครับตอนนี้วันที่2แล้วนะครับที่เราได้ล่าแสงเหนือกันแล้วว่า ตอนนี้ นอนมาอยู่ที่ จุดที่คิดว่าจะมีแสงเหนือมากที่สุดในวันนี้แล้วก็คือเหนือสุดใน เมืองมูลมัน เดินทางออกจากเมืองมา เป็นชั่วโมงเลยครับแต่สุดท้ายแล้วมาจริงๆก็ตามสภาพครับเป็น สภาพอากาศที่ครึ้มมาตั้งแต่ช่วง สายๆแล้วก็ฟ้ายังไม่เปิดเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ พายุน่าจะเข้าหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีฝนตกในพื้นที่ด้วยส่งผลให้สภาพอากาศครึ้มครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ได้ลงมือทำมันแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะเดินทางมาถึงจุดที่ เราคิดว่ามันจะเจอและเป็นจุดที่คิดว่าดีที่สุดแล้วเอาจริงๆแล้วก็เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เราได้ลงมือทำสิ่งที่เราได้ร่วมตามหาสิ่งที่เราได้ค้นพบ มันเป็นจุดที่เราได้มายืนอยู่เราได้มายืนอยู่ ตรงที่มัน เกิดขึ้นแล้วจริงๆความประทับใจนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจครับที่เราได้มีโอกาสมาร่วมล่าแสงเหนือในทริปนี้กับเพื่อนๆทุกคน แต่สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าเรามาถึงจุด ที่คิดว่าจะค้นพบมันมากที่สุดแล้ว ความประทับใจไม่ได้อยู่ตรงที่จะเจอแสงเหนือไหมแต่ความประทับใจอยู่ตรงที่ เราได้เดินทาง มาล่ามันไหมซึ่ง นั่นยืนอยู่จุดที่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วจริงๆ แม้จะไม่ได้เจอกับมัน แต่สุดท้ายแล้วความประทับใจนี้ก็น่าจะเป็นอีก หนึ่งทริป ที่คิดว่าเป็นความทรงจำดีๆ ที่ได้เดินทางร่วมกับเพื่อนๆ ทุกคนในทริปนี้ครับ